สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับภูมิจาก Sonos Libra อีกแล้วนะครับ ผมจะพามาดูวิธีการ Calibrate ไมโครโฟนนะครับ และการดู SPL Meter นะครับ ซึ่งอุปกรณ์วันนี้นะครับ เราจะมีโน้ตบุ๊ก1เครื่องนะครับ ที่ใช้งาน Smaart แล้วก็มี Audio Interface นะครับ วันนี้เลือกเป็น IME เหมือนเดิมนะครับ มี Measurement Mic นะครับ จาก Earthwork Audio นะครับ วันนี้ใช้เป็น M30 นะครับ แล้วก็ที่สำคัญในการ Calibrate ไมค์นะครับ เราจะต้องมีตัว Calibrate ด้วยนะครับ ตัวนี้เหมือนบ้องข้าวหลามนะครับ <laughs> อธิบายก่อนนะครับว่าทำไมเราถึงต้อง Calibrate ไมโครโฟนก่อนใช้งานนะครับ อย่างเช่นยกตัวอย่างในระบบที่ผมใช้ตอนนี้นะครับ ผมมี interface ที่เป็น IME นะครับ มีไมค์ที่เป็น Earthwork interface แต่ละยี่ห้อนะครับ ก็มี Sensitive ของ Preamp ที่แตกต่างกันนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ ไมค์แต่ละยี่ห้อก็มีความ Sensitive ใช้ gain ที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ทีนี้นะครับเราจะรู้ได้ไงนะครับว่า Smaart ของแต่ละคนเนี่ยอุปกรณ์ของแต่ละคนที่เลือกมาอันไหนเป็นค่ากลางนะครับ เราก็ต้องมีตัว Calibrate ตัวนี้นะครับที่จะมาบอกว่าค่ากลางกี่ dB คือเท่าไหร่นะครับ คือตัวนี้ตัว Calibrate นะครับก็มีหลากหลายยี่ห้อในตลาดเช่นเดียวกัน แต่ทุกๆยี่ห้อนะครับจะทำการทดสอบก่อนออกมาจำหน่ายเรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับก็จะมีความดังให้เลือกอยู่ 2 ระดับนะครับ มีความดังที่ 94 dB และความดังที่ 114 dB นะครับ การทำงานของตัว Calibrate ตัวนี้นะครับ คือจะปล่อย frequency ที่ 1 kHz นะครับ ที่ความดัง 2 ระดับนะครับ 94 dB และ 114 dB นะครับ ก็จะเป็นเสียงสัญญาณประมาณนี้นะครับ มีประมาณนี้นะครับ ที่ 2 ระดับความดัง เพื่อที่ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวบ่งบอกว่า ตอนนี้สัญญาณเราปล่อยไป 94 dB และ 114 dB นะครับ ให้กับตัวไมโครโฟนของเรา โอเค ตอนนี้นะครับเรามีค่ากลางที่จะบอกเราแล้วว่า 94 dB คือตรงไหน และ 114 dB คือตรงไหนนะครับ ในการตั้ง gain นะครับ จะตัดภาพมาที่ตัวซอฟต์แวร์ Smaart นะครับ สังเกตว่าตอนนี้นะครับ สัญญาณไมค์ของผมนะครับ ก็ gain เข้าค่อนข้างแรงละ เพราะว่าผมนะครับใช้ gain จากตัว IME นะครับ Interface เข้าไปประมาณบวก 23 dB นะครับ จากตัว IME เรียบร้อยแล้ว เพราะว่าผมต้องการให้สัญญาณที่ผมดูนะครับ ก็เป็นสัญญาณที่พอดีพอเหมาะเนาะ เป็นสีเขียวๆนะครับ ใกล้เคียงกับ 0 dB ในตัว preamp ของตัว IME นะครับ ก็หลังจากนั้นนะครับ ผมจะเอาตัว Calibrate ตัวนี้นะครับ ไปสวมเข้ากับตัวไมโครโฟนของเรานะครับ ก็ดูได้ตามตรงนี้นะครับ ในตัว Calibrate นะครับ แล้วก็ไมค์หลาย ๆ ยี่ห้อนะครับ เวลาที่เราซื้อมาด้วยนะครับ ก็จะแถมอะแดปเตอร์ที่ให้เข้ากับตัว Calibrate มาด้วยนะครับ เวลาเราซื้ออย่าง Earthwork ตัวนี้นะครับ ในกล่องก็จะแถมเป็นอะแดปเตอร์เล็ก ๆ แบบนี้นะครับ มาให้ด้วย เพื่อที่จะไว้สวมตรงหัวไมค์นะครับ แบบนี้ ให้เข้ากับตัวไมโครโฟน และทีเนี้ยก็เอาไปเสียบกับตัว Calibrate อีกทีหนึ่งนะครับ ก็ตอนนี้นะครับ ผมก็จะลองเสียบด้วยกันเลย ข้อควรระวังนะครับ คือขณะที่ calibrate อยู่นะครับ ก็พยายามให้เสียงในห้องเงียบนะครับ ไม่มีเสียง noise อะไรที่รบกวนนะครับ ไม่ใช่ว่าอยู่กลางงานคอนเสิร์ต เสียง sound check อยู่คลิกมาตุ้มตั้มแล้วก็ calibrate อยู่ก็ อันนี้ก็คือจะเป็นสเกล SPL ที่ผิดเพี้ยนไปนะครับ โอเค ตอนนี้ในห้องผมเงียบแล้วนะครับ ผมก็จะตัดภาพไปที่หน้าจอ Smaart ก่อนนะครับ เข้าไปที่ config นะครับในมุมซ้ายบน และก็ IO config เหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้นะครับก็มีสัญญาณไมค์นะครับของผมเข้ามาตรงนี้แล้วนะครับ ในแท็บที่ 3 ตรงนี้นะครับ จะเห็นได้ว่า calculation offset ตรงนี้นะครับ จะเป็น offset ที่โปรแกรมนะครับจะชดเชยให้ว่าสัญญาณจะต้องชดเชยกี่ dB นะครับ เพื่อที่จะให้ดังเท่ากับ 94 dB ตอนนี้นะครับทุกๆอย่างก็ยังเป็น 0 dB อยู่เพราะว่ายังไม่มีการ calibrate เกิดขึ้นนะครับ ตัดภาพไปนะครับในโหมดสเปกตรัมนิดนึงนะครับ ถ้าผมเลือกตรงนี้นะครับ เป็นช่องสัญญาณไมค์แถบซ้ายบนตรงนี้นะครับตึ๊บจะเห็นได้ว่าถ้าผมจะเปิดสเกล dB หลาย ๆ สเกลนะครับ สังเกตได้ว่ามันจะห้ามเปิดนะครับ คือจะกดเลือกไม่ได้ เพราะว่าซอฟต์แวร์นะครับต้องการให้ไมค์ของเรานะครับ calibrate ให้ถูกต้องก่อน ก่อนที่จะเปิดใช้สเกลแต่ละสเกลนะครับ โอเค กลับไปที่ IO config เหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้นะครับ จะเห็นฟังก์ชัน calibrate นะครับ กดตรงนี้นะครับ เราคลิกที่สัญญาณไมค์ของเรานะครับ ช่องไมค์ของเรา แล้วก็กด calibrate ขึ้นมานะครับ ก็ตอนนี้นะครับ ค่า default ของทางซอฟต์แวร์นะครับ จะขึ้นเป็น 94 dB อยู่แล้วนะครับ ก็คือหลังจากนี้เราเปิดเสียงที่ 94 dB จากตัว calibrate เราได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาเปิดพร้อมกันนะครับ ตึ๊บ โอเค เช็คอีกนิดนึงนะครับ ออกหน้าจอตรงนี้ไปอีกนิดนึง พอเราอยู่ในหน้าโหมดสเปกตรัมตัวนี้นะครับ ก็จะเห็นว่ามีความถี่ที่ 1K ตอนนี้เปิดขึ้นมาโดดๆอยู่นะครับตืดแบบนี้ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็สัญญาณก็เข้าตัวใหม่แล้วนะครับ เข้าไปที่ config เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เราจะไปกด calibrate กัน ขั้นตอนนี้นะครับ พยายามทำให้ห้องเงียบๆไว้นะครับ ก็กด calibrate แล้วก็กดให้มัน calibrate auto ตรงนี้เลยนะครับ ปึ๊บไป ก็จะใช้ระยะเวลาประมาณ 5 วินาทีนะครับในการ calibrate ตรงนี้นะครับก็จะมีค่า offset ที่ขึ้นมาในซอฟต์แวร์นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเป็นค่าที่เชื่อถือได้เลยนะครับ เราไม่ต้องทำอะไรนะครับ กดโอเคเข้าไปเลย ตอนนี้นะครับผมได้ offset ที่จะชดเชยมา 117.7 dB นะครับ โอเค ผมจะกด insert เข้าไปในช่องนี้เลยนะครับตึ๊บและหลังจากนั้นนะครับ ในหน้าสเปกตรัมนะครับ ทางแถบด้านขวามือด้านบนนะครับ ผมจะเลือกเป็น SPL slow นะครับ เพื่อเช็คดูว่ามัน 94 จริงไหมนะครับ 94 จริงนะครับ ตอนนี้ หลังจากนั้นนะครับ ผมอยากเช็คอีกนิดนึงว่าตัว Calibrate Offset ของผมเนี่ย แม่นยำถูกต้องไหม ผมจะไปสลับ level นะครับ ที่ตัว Calibrate นะครับ เป็น 114 dB นะครับ แล้วดูว่า Offset เรานะครับ ขึ้นเป็น 114 dB ตามไหมนะครับ โอเค เดี๋ยวมาทางนี้นิดนึงนะครับ กดเลยนะครับ นี่นะครับ บวกลบ0.1นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ก็เป็นค่าที่เชื่อถือได้นะครับ ตอนนี้มิเตอร์ของเรานะครับ ขึ้นมาเป็น 114.1 เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สลับเป็น 94 อีกนิดนึงแล้วกันนะครับ เพื่อความชัวร์ <laughs> อันนี้ปิดนะครับ โอเคนะครับ พอสลับมาเป็น 94 ก็ใช้งานเชื่อถือได้เหมือนเดิมนะครับ ที่ความถี่ 1K นะครับ ก็ตอนนี้นะครับ ถือว่าไมค์ของเรานะครับ ได้รับการ calibrate เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็เอาไมค์ตัวนี้นะครับ ไปใช้ในการวัดเสียงได้เลยนะครับ ในห้องก็จะได้ค่า SPL ที่ถูกต้องและแม่นยำนะครับ ข้อควรระวังนะครับ ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับ ไปปรับ gain ที่ Audio Interface เมื่อไหร่นะครับ ก็จะต้องทำการ calibrate ใหม่นะครับ เพราะถือว่า gain บางทีนะครับ Audio Interface บางรุ่นนะเป็น gain แบบ Analog เนาะไม่ได้เป็นแบบดิจิตอลแบบพิมพ์ค่าตัวเลข ถ้าสมมุติว่าหมุนตัว knob gain ไปนิดนึง ก็ต้อง make sure ว่าจะหมุนคืนอันเดิมได้ไหม ไม่อย่างนั้นนะครับ ค่า offset ของ gain input ไมค์ตัวนี้นะครับ ก็จะเคลื่อนไปเรื่อยๆ ซึ่งหมายความว่าจะต้อง calibrate ทุกๆ รอบนะครับ ถ้าเราเปลี่ยน audio interface หรือว่าเราจำค่า gain เดิมไม่ได้นะครับ ก็ข้อควรระวังนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าใครจด gain ได้หรือว่า mark นิดนึงนะครับ ไว้ตรง knob gain ก็จะสามารถใช้งานนี้ได้ แล้วก็ใช้ calculate offset ตรงนี้ได้ ก็จะจำค่าในตัว IO config นี้ไว้นะครับ ตึ๊บ calculate offset อาจจะจดไว้ก็ได้นะครับ ว่าไมค์ตัวนี้ใช้กับ audio interface ตัวนี้ gain เท่านี้ calculate offset อยู่เลเวลนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการ calibrate ไมค์นะครับฟังก์ชันต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูการใช้ SPL meter นะครับ โอเค ผมตั้งไมค์ไว้หน้าลำโพงก่อนนะครับ ปิดหน้าต่างนี้ออกไปปึ๊บ สังเกตนะครับ ถ้าเป็น default จากซอฟต์แวร์เบื้องต้นนะครับ จะมีค่า SPL มาให้มุมเล็กๆ ทางด้านขวามือเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าใครดูไม่พอนะครับ ไม่สะใจนะครับ อยากให้ใหญ่กว่านี้นะครับ กดตัว E ในคีย์บอร์ดนะครับปึ๊บ ก็จะมีหน้า SPL นะครับ ขึ้นออกมาหนึ่งหน้าต่างแบบนี้นะครับ มุมขวาตรงนี้นะครับ สามารถขยายได้ให้มันใหญ่แบบนี้นะครับ ตอนนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าเป็น SPL Full Scale Peak อยู่นะครับ เป็นค่า default ถ้าอยากเช็คให้อีกทีหนึ่งนะครับ แนะนำมุมขวาบนนะครับ กดที่ setting นะครับ enter meter grid config ตรงนี้นะครับ และหลังจากนั้นนะครับ เราสามารถเลือก channel ของเราได้นะครับ ว่าเป็นไมค์ตัวนี้จริง ๆ หรือเปล่า แล้วก็เป็น audio interface ตัวไหนนะครับ นอกเหนือจากนั้นครับ เราสามารถบวกเพิ่มตารางตรงนี้ได้ว่า อยากได้ด้านข้างเท่าไหร่กี่ตารางนะครับ ก็คือบวกเพิ่มไปเลย ถ้าเพื่อนๆมีหลายไมค์อย่างเงี้ยครับ ก็สามารถเลือกเป็นไมค์1ไมค์2ไมค์3ที่แยกกันได้เนาะ โอเค หลังจากนั้นก็กดปิด meter config ตรงนี้นะครับ ในฟังก์ชันหน้าต่าง SPL ตรงนี้นะครับ ก็จะสามารถเปลี่ยนค่าได้หลาย ๆ ค่านะครับ ตอนนี้ก็อาจจะเลือกเป็น SPL C นะครับ C slow A slow แล้วก็หาค่าเฉลี่ยไว้นิดนึง LAEQ แบบนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะเจาะจง 3 ตัวหลักๆ ตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็อธิบายว่าแต่ละตัวทำงานยังไงนะครับ โอเค ตอนนี้นะครับเราให้ความสำคัญกับค่า 3 ตัวตรงนี้ก่อนนะครับ ถ้าแท็บ Data นะครับไม่ได้ใช้นะครับ ก็กดปิดตรงนี้ได้นะ Control Bar ไม่ได้ใช้ก็กดปิดตรงนี้ได้ หลังจากนั้นก็กด E ขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะให้มีหน้าต่าง SPL ขึ้นมา จะได้จัดหน้าสวยๆนะครับ หลักๆในงาน Live Sound ของเรานะครับ ก็ใช้เป็น 3 ค่าหลักๆนะครับ มี SPLC Slow SPLA Slow แล้วก็ LAEQ 10 นะครับ 3 ค่านี้นะครับ แตกต่างกันยังไงบ้างนะครับสำหรับ SPLC นะครับ ก็เป็นค่าที่ตอบสนองตั้งแต่ช่วง 8K นะครับ ลงไปถึง 30 Hz นะครับ ซึ่ง c v e t ตัวนี้นะครับ จะมีการใส่ High Pass Filter แล้วก็ Low Pass Filter ไว้นิดนึงนะครับสำหรับเสียงต่ำนะครับ ที่เป็นเสียงสั่น อย่างเช่นเสียงแอร์คอนในตึกนะครับ ที่มันสั่นสะเทือนมาจากพื้นจากกำแพงอย่างนี้นะครับ แล้วก็สั่นมาถึงขาไมค์เข้าไมค์นะครับ และเสียงแหลมนะครับที่หูคนเราไม่สามารถตอบสนองได้ คือที่คนเราไม่ได้ยินแล้วนะครับ c v e t ก็จะมี High Pass กับ Low Pass ตรงนี้เข้าไปนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะช่วย Save Headroom ตรงนี้ของระบบเราให้มามี Headroom มากยิ่งขึ้นครับ ในเสียงที่เราไม่ได้ยินนะครับ ในส่วนของ SPL A v e t นะครับ ก็จะตอบสนองตั้งแต่ความถี่ 500 เฮิรตซ์นะครับ ถึง 8K เป็นต้นไปนะครับ จำลองจากเสียงการได้ยินของหูมนุษย์นะครับ ที่sensitive มากๆสำหรับช่วงความถี่นั้นนะครับ ในงานคอนเสิร์ตนะครับ เราก็จะเห็น SPLA ตั้งเป็นมาตรฐานหลักนะครับ เพราะว่า SPLA นะครับจะไม่ได้คิดเสียงถึงพวก low ตั้งแต่ 500 เฮิรตซ์ลงไปนะครับ ก็จะเป็นเสียงที่sensitive ต่อหูคนเรามากๆ เสียงแหลม เสียงที่มันแทงๆหูนะครับ อาจจะแนะนำให้เปิดไว้อันหนึงนะครับ แล้วก็อีกอันนึงครับ ทางด้านขวามือนะครับ LAEQ นะครับ ก็คือการหาค่าเฉลี่ย average นะครับ ใน SPL average นะครับ เป็นเวลา 10 นาทีนะครับ เลขลงท้ายคือเป็นนาทีนะครับ ก็คือในระยะ 10 นาทีนี้นะครับ จะ calculate ว่า SPLA ของเราเนี่ยในค่าเฉลี่ย 10 นาทีเนี้ยอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ข้อดีของมิเตอร์ตัวนี้นะครับ สามารถใช้ในงานคอนเสิร์ตนะครับ อย่างเช่น เราสามารถวัดได้ว่า 10 นาทีสุดท้ายนะครับของวงที่จะจบโชว์ไปนะครับ และ 10 นาทีแรกของวงต่อไปที่จะเริ่มต้นเนี่ย ค่าความดังค่าเฉลี่ยใน 10 นาทีตอนเนี้ยแตกต่างกันเยอะไหมนะครับ Front of House ก็จะ mix ได้แบบว่าให้อยู่ในระดับที่ใกล้เคียงกันนะครับ เพื่อที่คนดูจะไม่ให้รู้สึกว่าเบาเกินไปหรือว่าดังเกินไปนะครับ ตัวนี้ก็เป็นค่าเฉลี่ยที่สำหรับ dB ที่เราดูได้นะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็นประมาณนี้ครับในคอนเสิร์ต ซึ่งถ้าเพื่อนๆ อยาก custom หรือว่าอยากอะไรก็เข้าไปที่ config นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ SPL config นะครับผม ในแถบนี้นะครับ เข้าไปที่ custom metric ตรงนี้นะครับ ตอนนี้เราก็สามารถ custom ได้นะครับ default เบื้องต้นก็มีประมาณนี้ ถ้าผมอยากได้เพิ่มนะครับ ผมสามารถบวกเพิ่มได้ dB LEQ นะครับ ก็สามารถหาค่าเฉลี่ยแค่ 5 นาทีก็ได้นะครับ เพราะว่า default ของโรงงานตั้งมาให้ 10 นาทีนะครับ อาจจะค่อนข้างยาวไปนะครับ ก็ custom เป็น 5 นาทีก็ได้ หลังจากนั้นก็สามารถเลือกได้ว่าเป็น AVET หรือว่า CVET นะครับ ก็แนะนำให้ลองเป็น AVET แล้วก็ close ไป มาดูตรงนี้นะครับ ค่าที่เรา custom นะครับ ก็จะขึ้นมาตรงนี้จาก 10 นาทีนะครับ ก็จะหาค่าเฉลี่ย average เป็น 5 นาทีนะครับ และนี่นะครับก็คือการ setup เบื้องต้นนะครับสำหรับการ Calibrate ไมโครโฟนและการใช้ SPL Meter นะครับสำหรับฟังก์ชันอื่นๆของ Smaart นะครับ สามารถติดตามได้ผ่านทาง Sonos Libra ในคลิปถัดๆไปนะครับ ก็วันนี้นะครับขอตัวไปวัดความดังก่อนนะครับ พอดีคอนเสิร์ตข้างบ้านไม่ไหวแล้วนะครับ ผมต้อง limit ความดังไว้หน่อยนะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย